เรือดำน้ำถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีการทหารที่ซับซ้อนและลึกลับที่สุดในโลก และถ้าเราพูดถึงเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดในปัจจุบัน หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของ Yasen-Class หรือโครงการ แปดร้อยแปดสิบห้า และ แปดร้อยแปดสิบห้า เอ็ม จากรัสเซียอยู่ในอันดับต้นๆอย่างแน่นอนวันนี้ Auto Kingdom จะพาทุกคนดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึกไปสำรวจสุดยอดเรือดำน้ำรัสเซียลำนี้กัน Yasen-Class หรือในชื่อรัสเซียว่า ยาเซน คือเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถดำเนินการได้ทั้งในรูปแบบการต่อต้านเรือดำน้ำอื่นๆ การโจมตีเรือผิวน้ำ และการยิงขีปนาวุธระยะไกลจากใต้น้ำ จุดเด่นของเรือดำน้ำชั้นนี้คือความเงียบ ความเร็วความสามารถในการติดอาวุธที่หลากหลาย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยชนิดที่แม้แต่ชาติมหาอำนาจก็ต้องจับตามอง ต้นกำเนิดของโครงการยาเซนเริ่มตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแทนที่เรือดำน้ำชั้นอาคูล่าและออสการ์ที่เริ่มล้าสมัยแต่ด้วยเหตุการณ์สลายตัวของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โครงการนี้จึงถูกชะลอไปหลายปีจนกระทั่งปี สองพันสิบ เรือดำน้ำลำแรกในชั้นนี้ชื่อว่าเซเวรอดวินจึงได้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เซเวรอดวินถือเป็นเรือดำน้ำรุ่นแรกของโครงการ แปดร้อยแปดสิบห้า รุ่นพื้นฐานก่อนที่จะมีการพัฒนารุ่นปรับปรุงในโครงการ แปดร้อยแปดสิบห้า เอ็ม หรือที่รู้จักกันในชื่อยาเซล เอ็ม ที่มีการปรับปรุงเรื่องความเงียบ เทคโนโลยีโซน่าและระบบขับเคลื่อนให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น เรือยาเซลคลาสมีขนาดใหญ่กว่าเรือดำน้ำโจมตีทั่วไปโดยมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตร กว้าง สิบสาม เมตร และน้ำหนักขณะดำน้ำมากถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตันใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โอ เค หกห้าศูนย์ วี รุ่นปรับปรุงใหม่ทำให้เรือสามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วใต้น้ำประมาณ สามสิบเอ็ด นอต หรือราว ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำ จุดเด่นที่สุดของเรือชั้นนี้คือเรื่องความเงียบเรือใช้เทคโนโลยีโซน่าแบบ Spherical Array ซึ่งติดตั้งไว้ที่หัวเรือช่วยตรวจจับเป้าหมายใต้น้ำได้อย่างแม่นยำ และยังมีระบบโซน่าพาสซีฟที่ติดตั้งตลอดความยาวของเรือทำให้สามารถดักฟังเสียงของเรือศัตรูได้ก่อนที่จะถูกตรวจจับกลับมา อาวุธที่ติดตั้งในเรือยาเซนคลาสก็ไม่ธรรมดาเรือสามารถติดตั้งทอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรจำนวน แปด ท่อและที่สำคัญคือระบบยิงแนวดิ่ง วี แอล เอส สำหรับยิงขีปนาวุธร่อนเช่นคาลิปและขีปนาวุธเหนือเสียงเซอร์คอนที่ความเร็วมากกว่าแมคแปดได้อีกด้วยซึ่งหมายความว่าเรือสามารถโจมตีเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเลได้อย่างรุนแรงและแม่นยำ ในด้านการควบคุม Yasen-Class ใช้ระบบอัตโนมัติขั้นสูงทำให้มีลูกเรือเพียงประมาณ หกสิบสี่ คนซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำที่มีขนาดใกล้เคียงกันนั่นเพราะระบบต่างๆถูกควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์ทำให้ลดภาระงานของลูกเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้นเรือยังมีความสามารถในการรบแบบเงียบ Stealth Combat หมายถึงสามารถเข้าใกล้เป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินหรือแม้แต่ฐานทัพบนบกเรียกได้ว่าเป็น นักฆ่าเงียบ ใต้ทะเลเลยก็ว่าได้ ในปัจจุบันรัสเซียมีแผนจะสร้างเรือดำน้ำ Yasen-class รวมทั้งหมด สิบ ลำ โดยมีเซเวรอดวินส์เป็นรุ่นแรก และคาซานเป็นรุ่นยาเซนเอ็มลำแรกที่เริ่มประจำการเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีลำอื่นๆ อย่างโนโวซิบีส ครัสโนยาส อาคันเกลส์ และเพิ่มที่อยู่ระหว่างการทดสอบหรือสร้างอยู่ หลายคนอาจสงสัยว่าเรือดำน้ำลำนี้เปรียบเทียบกับเรือดำน้ำของอเมริกาได้หรือไม่ คำตอบคือ ได้อย่างสูสี โดยเฉพาะกับเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนียบล็อกวีของสหรัฐอเมริกาซึ่งมีเทคโนโลยีและขีดความสามารถใกล้เคียงกัน แต่จุดที่ Yasen-class เหนือกว่าคือเรื่องขีปนาวุธ Zircon ที่ยังไม่มีชาติใดในโลกสามารถพัฒนาอาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงแบบเดียวกันได้ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามความกังวลของชาติตะวันตกต่อ Yasen-class ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันสามารถเดินทางได้ไกลโจมตีได้แม่นยำและยังตรวจจับได้ยากโดยเฉพาะในภารกิจติดตั้งใต้น้ำแบบเงียบหรือการซุ่มโจมตีเป้าหมายสำคัญในมหาสมุทรแอตแลนติกหรือแปซิฟิก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือแม้จะเป็นเรือดำน้ำที่เน้นด้านการรบ แต่ภายในก็มีพื้นที่สำหรับพักผ่อนของลูกเรือ ห้องควบคุมที่ดูทันสมัยรวมถึงห้องเครื่องที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูง เพื่อลดเสียงและแรงสั่นสะเทือน เพื่อไม่ให้ศัตรูตรวจจับได้ เรือดำน้ำชั้นยาเซนจึงไม่ใช่แค่ตัวแทนแห่งอำนาจทางทะเลของรัสเซีย แต่ยังเป็นเครื่องแสดงเทคโนโลยีด้านวิศวกรรม การออกแบบ และการใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างเต็มประสิทธิภาพ ที่แม้แต่ชาติมหาอำนาจก็ยังต้องให้ความเคารพ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเรือดำน้ำชั้นนี้ คุณคิดว่า Yasen-class เป็นสุดยอดเรือดำน้ำของยุคนี้หรือยังมีเรือที่ล้ำกว่านี้อีก คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปแนวเทคโนโลยีทหารหรือพาหนะสุดล้ำแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Kingdom ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ